I'm walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting stronger, step by step. The clock is ticking, but there's no time for regrets. I've been flying from town to town, from London to Taiwan.
ไอ้ไข่เขียว
I've been all around the
เดินไปหนึ่งกิโลครับกลับมาที่เดิมอีกแล้วนะครับ มาก็เคลียร์ริ่งนะครับ ก่อนจะเข้าไปงานซ่อมคันเนาะนะครับเคลียร์ริ่ง แล้วก็มารับพี่เดียวด้วยนะครับตอนนี้ก็เวลา สิบเอ็ดนาฬิกา สี่สิบนาทีแล้วเนาะนะครับก็จะไปรับพี่เดียวนะครับ น่าจะยังไม่ได้ทำนะครับน่าจะเป็นการเคลียร์ริ่งไปก่อนนะครับถึงคันตรงโน้นนะครับที่ฉีกไว้ตากไว้วันหกเจ็ดวันแล้วนะครับ เคลียร์ริ่งรอบบ่อครับ นะครับรอบบ่อ นะครับ เดินตามไปครับ เดินมาก็หนึ่งกิโลแล้วท่านผู้ชมนะครับจากฝั่งโน้นนะครับ เพราะว่าด้วย รถนะครับเทรลเลอร์เข้าไปไม่ได้นะครับเข้าไป ได้แค่หน้าออฟฟิศนะครับ งานเคลียร์ริ่งนะครับไม่ใช่เคลียร์ริ่งนะครับคือกวาด ให้มันรกหูรกตาให้มันออกหน่อยนะครับจากข้างบ่อเนาะนะครับ งานในช่วงนี้ก็เป็นงานปรับปรุงบ่ออยู่เนาะนะครับแมคโครก็ทำงานไปนะครับช่วงหน้าแล้งนะครับ กวาดไป นะครับ มารับพี่นะครับเราต้องขี่มอเตอร์ไซค์พาพี่เดี่ยวไปเอารถมอเตอร์ไซค์อยู่โน้นนะครับ ไกลๆเนาะ ก็ถือโอกาสเคลียร์ริ่งให้ด้วยนะนะครับรอบบ่อ นะครับไม่ถือว่าเอาแบบ เกลี้ยงตับนะครับคือให้มัน เป็นหูเป็นตาขึ้นนิดนึงเนาะนะครับ ก็ขอขอบคุณนะครับท่านที่เข้ามากดติดตามทุกท่านเนาะนะครับเนาะขอบคุณนะครับ ก็ทีมงานน้องแท็กเตอร์ได้สร้างผลงานดีๆที่สวยให้ท่านผู้ชมได้ชมกันเนาะกับรถ เจ้าโกเบคันนี้นะครับ ส่วนเท่าแก่ก็ ขับร้อย ขับร้อยยี่มักทีอยู่ครับขุดลุมเลนอยู่นะครับก็ส่งภาพมาให้ชมเมื่อกี้นี่นะครับ สงสัยพี่เดียวอยากอยู่นี่เลยแล้วนะครับไม่ไปไหนเลยนะครับอยู่นี่เกือบสิบกว่าวันแล้วนะครับ มีแต่ยกออกไปช่วยแป๊บหนึ่งก็ยกกลับขึ้นมาเหมือนเดิมเนาะนะครับเอา ดูกันต่อครับ ไม่พูดมากทำเพลงนะครับ เราจะมาติดตามรถคันนี้ไปตลอดเลยนะครับว่าตั้งแต่สามปีนะครับตอนนี้ก็อายุสามปีแล้วนะครับ อาบชั่วโมงนะครับ รถคันนี้ จะเป็นยังไงบ้างนะครับตลอดอายุการใช้งานเนาะนะครับ ติดตามอาการนะครับแต่ตอนนี้ก็ยังไม่มีอะไรเสียนะครับ รถก็เรียบร้อยหมดแล้วนะครับไม่มีงวดไม่มีอะไรนะครับคันนี้นะครับซื้อสดนะครับ มุงกี้ก็ไม่ดังแล้วนะครับน้องก็ไปอัดให้แล้วนะครับ อีกอย่างหนึ่งพี่เดียวก็ขับ ขับอ่ามุงกี้ไม่ยืดสุดอุดสุดนะครับไม่ค่อยดังนะครับพี่กิตพี่เดียวขับเนาะนะครับไม่ค่อยดังนะครับ ก็ติดตามครับผลงานของทีมงานน้องแท็กเตอร์นะครับรถน้ำเค็มเนาะนะครับ งานบ่อกุ้งครับงานหลักๆนะครับ งานฟาร์มนะครับหลักๆนะครับเป็นงานฟาร์มนะครับ ก็พอดีครับท่านผู้ชมก็ เที่ยงพอดีแหละนะครับไปโน่น ก็รอรับลูกพี่ไปเนาะครับ เดี๋ยว นั่งกับท่านผู้ชมไม่ไหว ร้อนโอ้ เสียงก็ยังกระหึ่มเหมือนเดิมนะครับ พออยู่คนเดียวก็จะใหญ่หน่อยนะครับ ร้อยสี่นะครับ งานก็ไม่ได้หยุดนะครับทำต่อเนื่อง เห็นรุ่นใหม่ออกมาเป็นเครื่องอิซูซุนะครับ แต่ตัวนี้ก็มิตซูนะครับก็ยังแรงเหมือนเดิมเครื่องดีนะครับดีหมดนะครับ น่าจะเขาวิจัยมาหมดแล้วล่ะนะครับทุกอย่างนะครับ ขึ้นอยู่กับความชอบของแต่ละคนนะครับ นี่ เดินไปเดินไป นะครับ เดี๋ยวเราไป รอมุมนู้นเนาะนะครับ ร้อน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  ลูกพี่ก็ โอ้สวยสวยครับ บ่อนี้เคยทำมาแล้วเนาะเคยเคลียร์ริ่งไปรอบหนึ่งแล้วเมื่อปีที่แล้วนะครับข้างคันเนี่ยนะครับ ก็แป๊บเดียวครับต้นไม้นะครับโดนน้ำ ขึ้นมาเหมือนเดิม เดี๋ยวช่วงบ่ายก็เจอเสียเลอีกคนหนึ่งนะครับ ให้นอนพักอยู่ เสียงเครื่องเงียบเนาะ ไม่ค่อยได้ยินเสียงก็เลย นะครับ กดกวาดไปครับ ไล่กวาดไปบ่ายมาก็ลงชุดใหญ่นะครับก็น่าจะประมาณสองวันนะครับเสร็จคันนี้นะครับ พอละนับไล่ไล่ดูก็อยู่ประมาณอาทิตย์หนึ่งครับจะอยู่กับฟาร์มนะครับคันนี้นะครับ สวยครับ สวยสวย นี่ ชอบจังพี่เดียวเวลาแก ตีป่าพวกกวาดพวกเนี้ยครับ ผมเห็นแกชอบนะวิธีการขับของแกนะครับ อืม ดูกันไป จัดไปครับ ตอนนี้ก็นั่งอยู่เดี๋ยวท่านผู้บริหารเห็น <laughs> นั่งแอบว่าโอ้ เอาแล้วเอาแล้ว ไม่มีอะไรมากนะงาน กวาดป่าธรรมดานะครับเคลียร์ริ่งธรรมดานะครับข้างคลองเนาะ ก็ไม่ได้มีช็อตเด็ดอะไรมากครับก็ถ่ายท่านผู้ชมได้ดูกันเนี่ยนะครับ คนชอบรถก็อยู่กับรถนะครับ เหมือนผมเนี่ย นั่งหลบๆซ่อนก่อน ไปครับไป เดี๋ยวพาไปดูใกล้ๆครับ ไม่แอบถ่าย ผู้ เท่าแก่นะเดี๋ยวว่าพี่เดียวอู้นะ เนี่ยสายสืบเท่าแก่นะครับเนี่ย มาถ่ายว่าทำงานไหมนะครับนี่ โอ้ระวังเด้อลูกพี่ท่อเด้อ โอ้ ระวังเหยียบท่อกันเด้อน่าจะไม่เห็นแล้วนี่ พี่เดียวเห็นท่อไหม ดูก่อน พอช่วยได้ก็ช่วยครับ โอ้ ผมก็ไปไม่ได้เส้นนี้นะ พี่เดียวเห็นท่อไหม เสียวเหยียบจังเนี่ย เอา เอา ผมช่วยครับวันนี้ ดูนะพี่เดียวถ้าพี่เดียวเห็นแสดงว่าผมช่วยได้ ผ่านประมาณสองมิลเนี่ยฮะ รอลูกพี่เคลื่อนไปก่อน โอ้ แสดงว่าผมช่วยชีวิตลูกพี่ไว้แล้วเนี่ย โอ้ โอ้ลูกพี่เกือบ เกือบเกือบ ดีนะผมดึงไว้เมื่อกี้ หลักฐานมีครับหลักฐานมี นะครับโอ้เกือบตัวเนี่ย เกือบเกือบ ติดดึงไว้เมื่อกี้เนี่ย โอ้ ไม่มีเสียงเลยเมื่อกี้ นั่งมาเนี่ย เดี๋ยวเราไปดูมุมฝั่งนู้นเนาะนะครับ เดี๋ยวสต็อปไปก่อนเด้อ ลงมาด้านล่างครับทีนี้ เอาลูกช็อตเอาลูกช็อต โอ้ ด้านล่างด้านล่าง อันนี้ก็เป็นคลองนะครับคลองน้ำตรงนี้คลองน้ำเนาะ นะครับ คลองรอบฟาร์ม อ่าก็ไม่มีอะไรมากครับก็ต้องขอขอบคุณนะครับ อ่าไม้กันสั่นนะครับของน้าอองเนาะนะครับ ดี เจ ไอ เลยนะครับ ห้าพัน กว่าบาทนะครับ ไม้ใช้ในการถ่ายทำเนาะนะครับนี่ เกือบแล้วนะเกือบแตกไปรอบที่สามนะครับท่อเนี่ยนะครับ อืม ดีนะผมอยู่ผมอยู่ผมช่วยชีวิตเมื่อกี้เนี่ยนะครับ ไปครับได้ถึงต้นมะพร้าวก็หยุดนะ นะครับก็พักเที่ยงนะครับบ่ายก็ลงยาวเลยบัดเนี่ยนะครับ รีบต้องรีบทำก่อนเดี๋ยวฝนตกนะครับ ก็ตากไว้จนเอาแบบชัวร์ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับถึงทำนะครับเมื่อวานก็ดูแล้วทำไม่ได้วันนี้ทำได้ครับนี่ เดี๋ยวจนเสร็จเลยเนาะ เดี๋ยวก็รับลูกพี่ครับรถมอเตอร์ไซค์ไปอีก เออเดี๋ยวคลิปหน้านะครับมีพอดีมีคอมเมนต์หนึ่งคอมเมนต์เดี๋ยวจะเอาขึ้นโชว์เนาะ นะครับ ทำไม คนถามมานะครับอันนี้ผมตอบในสิ่งที่ผมรู้นะครับ มีคนถามมาว่าทำไม ในฟาร์มงานฟาร์มกุ้งนะครับทำไมเห็นแต่ร้อยสี่รถขนาดกลางนะครับไม่เห็นรถสองร้อยเลยนะครับและรถเล็กนะครับไม่ค่อยเห็นเลยเวลางานทำบ่อ นะครับเดี๋ยวคลิปหน้านะครับเดี๋ยวทำคลิปให้ดูนะครับเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังนะครับนะ อันนี้ทำในสิ่งที่ผมรู้นะครับว่าทำไมเขาใช้ร้อยสี่ร้อยสามร้อยยี่นะครับ ไม่ค่อยใช้สองร้อยกันนะครับ ทำไมนะครับเดี๋ยวจะ อธิบายให้ฟังเนาะนะครับคลิปหน้าแต่คลิปนี้ก็ดูพี่เดี่ยวตีป่าไปก่อนนะครับเคลียร์ริ่งคลองก่อน รอบคลองเนาะนะครับ เอาแบบหยาบๆนะครับไม่เอาสะอาดสะอ้านนะนะครับ ให้มันโล่งนะครับ ใกล้เสร็จแล้วตอนนี้ก็เวลาเหลือยี่สิบนาทีครับก็เสร็จพอดีต้นพร้าวต้นนั้นนะนะครับ เดี๋ยวเราไปอยู่มุมนู้นกันนะครับ โอ้ยเปลี่ยนฝั่งแล้วพี่น้องนะครับร้อนร้อน ไม่ไหว นะครับร้อนเกิน อีกยี่สิบเมตรครับ ก็ถึงแล้วนะครับ เราต้องบริการลูกพี่เต็มที่เนาะทั้งรับทั้งส่งนะครับ มานี่มาที่นี่ไม่เสียใจครับ ทีมงานนี้นะครับ บริการเต็มที่นะครับ เสียงมันนะนุกนะ ฟังคันนี้ครับ ด้านหน้าเสียงมงกีด้านหลังเสียงเครื่องตรงกลางเสียงปั๊มโอ้โหสูบฉีด ใกล้แล้วใกล้แล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวบ่ายก็ลงลงเนี่ยเนี่ยแห้งแล้ว บ่ายก็ลงเนี่ยแหละ ลูกพี่ดูเวลาแล้ว เดี๋ยวต้องรับไปนู่นนะรับไปขับรถมอเตอร์ไซค์ไปหนึ่งกิโล รับพี่เดียวไปเอารถมอเตอร์ไซค์ก่อนจอดไว้นู่น มาฟาร์มนี้ไม่มีเสียใจครับบริการเนี่ย เต็มที่นะครับ เดี๋ยวโควิดหมดแล้วไปถามลูกพี่ใหญ่ก่อนถามน้าอองก่อน ไปบ้านได้ยังนะครับ ลูกพี่น้าออง น้าอองบอกว่าห้ามเข้าบ้านช่วงนี้โควิด นะครับผลการกักตัวแล้วนะครับ เดี๋ยวจะไปกับลูกพี่เดียวนะครับไปบ้านก่อนนะครับ ดูกันเพลินๆนะนะครับงานเคลียร์ริ่งงานสบายๆนะครับ น่าจะพอแล้ว พี่น่าจะจอดแล้วเนี่ยไปเอามอเตอร์ไซค์ พี่บอกว่าไกลพอแล้วไกลพอแล้วส่งสัญญาณแล้วครับ พูดถึงรถคันนี้ก็สาหัสสากรรจ์เหมือนกันนะเดินเนี่ย รู้สึกว่าเดินบ่อยกว่าขุดอีก งานมันอยู่ไกลครับเข้าไม่ได้ งานแบบนี้โอ้ยสบายสบายเลยนะน้ำมันสามวันหมดเลยวันละแปดชั่วโมงนะ ถ้างานแบบนี้เคลียร์ริ่งแบบนี้ครับเพราะว่าเคยจับแล้วนะครับที่ว่าเคลียร์ริ่งตีป่ารอบบ่อร้อยไร่นะ สามวันนะครับวันละแปดชั่วโมงนะน้ำมันนะ ยังไม่หมดทีแต่เติมก่อนนะครับวันละแปดชั่วโมงนะ ไม่ลุกแล้วขี้เกียจ โอ้ย ลูกเป้ เดี๋ยวไม่ไปส่งเลยเนี่ย แป๊บเดียวโล่งแล้วดู แป๊บเดียวโล่งแล้วครับและโล่งเสร็จมาแล้วรอบรอบบ่อมาเนาะรอบคันตั้งแต่นู่นนะ แป๊บเดียวมีแมคโครมันง่ายจริง อยู่คนเดียวใหญ่จริงคันนี้ แต่พอดูร้อยสี่พอไปอยู่สองร้อยเห็นแต่ร้อยสี่พอไปดูสองร้อยใหญ่บล่ม แต่พอนานๆไปปุ๊บดูสองร้อยนานๆเข้าสองร้อยก็เล็กแป๊บเดียว นะครับเอา หมดเวลาแล้วครับท่านผู้ชมนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ หมดแล้วเนาะฝากกดไลค์กดติดตามนะครับกับทีมงานน้องแท็กเตอร์เนาะนะครับพี่เดี่ยวซุ้มล้อเหล็กต้าแมคโครสเมิงนะครับ ไว้เจอกันนะครับถ้ามีคลิปความรู้อะไรสาระสาระนะครับก็จะถ่ายทอดให้ท่านผู้ชมได้ชมกันเนาะนะครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ